สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการซ่อมนาฬิกาแขวนให้ดูกันนะคะ นาฬิกาแขวนหรือนาฬิกาติดผนังเรือนเก่าที่บ้านนะคะ ถ้าใส่ถ่านแล้วมันไม่เดิน เราก็เอามาสังเกตดูว่าด้านหลังมันสกปรกไหมมีมดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แหละค่ะ มดชอบเข้านะคะ นาฬิกาแขวน เพราะว่าข้างในนั้นมันจะชื้น เดี๋ยวเราไปลองแกะกันดูนะคะ เรือนนี้ ก่อนอื่นก็ถอดน็อตฝาหลังก่อนค่ะ ค่อยๆแกะไปทีละตัว แต่ละเรือนด้านหลังนี่จะไม่เหมือนกันนะคะ บางเรือนก็มีน็อตไม่กี่ตัว บางเรือนก็ไม่ใช่น็อตเลยค่ะ จะใช้เป็นระบบล็อกเอา เรือนนี้ใช้น็อตค่ะ มีน็อตข้างหลังอยู่6ตัว แกะละ3ตัว ตัวที่4ซ่อมไม่ยากค่ะ ดูแล้วก็ซ่อมได้เลย เห็นไหมคะ แกะน็อตออก6ตัวแล้วก็ ยกข้างหน้าออก ยกข้างหลังออกมา กระจกก็จะอยู่ข้างในนี้เอาไปไว้ไกลๆ ส่วนเข็มนี่ให้เราจับรวบ วิธีการเอาเข็มออกนะคะ จับรวบให้มาอยู่ด้วยกันเลย แล้วก็ดึงออกทีเดียว อึ๊บ ใช้ได้ค่ะ ส่วนน็อตตรงนี้ก็จะมีน็อตอยู่ ใช้คีมนะคะ ใช้คีม จับระมัดระวังนะคะ ถ้าเกิดพลาดไปแล้วอาจจะโดนหน้าปัดเป็นรอยได้ นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา เก็บน็อตแยกไว้ นะคะ ส่วนเรือนนี้ก็จะมี2ชั้นนะคะ เราไม่สามารถงัดเครื่องตรงนี้ออกได้เลย เราก็จะมาแกะน็อตตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่ง แกะน็อตออก มีน็อตตรงนี้อีก4ตัวค่ะ เนี่ยค่ะ แกะน็อตออกอีก4ตัว แล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นมาเลย แล้วเครื่องมันก็จะอยู่ด้านใน เห็นไหมคะ เราสามารถเอาเครื่องออกมาได้เลย ก็หาเครื่องมือมาอันนึง เอามาสำหรับงัดฝาหลังนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีที่งัดอยู่ แล้วก็เนี่ยค่ะ ใช้เครื่องมือแล้วก็ใส่ลงไปตรงนี้ แล้วก็งัดขึ้นมา ซ้ายขวา งัดขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดดู แต่จากอันนี้รู้สึกจะยับมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้ากรณีนี้เราก็ไปหาจักรตัวใหม่มาเปลี่ยนซึ่งจักรตัวนี้ หาได้ไม่ยากค่ะ ถ้าเกิด ตามบ้านๆที่ไม่ใช่ร้านช่างนะคะ ที่ไม่ใช่ช่างนาฬิกาก็จะหายากสักหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นร้านช่างนาฬิกาเขาก็จะมีตัวนี้ไว้ด้วย นี่ก็จะมีไว้ ถ้าแผงไม่เป็นอะไรเราก็เปลี่ยนแต่จักรได้นะคะ หาจักรตัวใหม่มา ลองเอาจักรตัวใหม่มาใส่ดูนะคะ แล้วก็ปิดฝา แล้วลองใส่เข็มวินาที ลองใส่เข็มวินาทีดูนะคะ ว่ามันจะเดินไหม เดินแล้วใช้ได้นะคะ พอเดินแล้วใช้ได้อย่างนี้เราก็เอามาประกอบคืนอย่างเก่า หรือจะตั้งทิ้งไว้ดูสัก 5 นาที 10 นาทีก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยมาประกอบ แต่กรณีนี้เดี๋ยวประกอบให้ดูเลยนะคะ ประกอบก็ไม่ยากค่ะ ก็ประกอบเข้าไปแบบเดิมตามที่เราใส่มานั่นแหละค่ะ ใส่ตัวนี้ก่อนแล้วก็ ใส่ที่รองด้านบน เห็นไหมคะหมุนเข้าไป ใช้ครีมขันให้แน่นค่ะ เหมือนตอนเอาออกมา นะคะ แล้วก็ใส่ฝาหลังอันนี้ ตรงรูน็อตนี้มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเราก็ใช้เครื่องมือนิดนึงใช้อันนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็เอาไปวางไว้ก่อนเลยเห็นไหมคะ มันก็จะตรงรูน็อตโดยที่เราไม่ต้องมานั่นลองจิ้มดูก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็อัดน็อตไปอย่างเก่า พอใส่น็อตตรงนี้ด้านหลังแล้วเราก็จะมาใส่เข็มด้านหน้าค่ะ วิธีใส่เข็มก็ไม่ยาก ใส่เข็มชั่วโมงก่อนนะคะตั้งให้ตรงหลักชั่วโมงหลักไหนก็ได้หลักใดหลักหนึ่งนะคะอันนี้เราจะตั้งตรงเลข9ตั้งหลักเลข9เข็มชั่วโมงและเข็มนาทีนี้ต้องให้ตรงเลข12เท่านั้นนะคะ ตรงเลข12เวลาหมุนมันจะได้ตรงชั่วโมง ใส่เข็มวินาทีลงไป แล้วก็ลองใส่ฐานดูค่ะ เดินแล้วเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็ใส่กระจกลงไปใส่กระจกด้วยความระมัดระวังนิดนึงเช็ดทำความสะอาดก่อนแล้วก็ใส่ลงไป นะคะมันจะมีบล็อกของกระจกพอดีถ้าเกิดเราใส่ตรงไม่ตรงบล็อกตรงนี้พอดีตอนเราอัดน็อตมันอาจจะทำให้แตกได้นะคะ แล้วก็ใส่ ให้ตรงหลัก ใส่น็อตไปอย่างเก่า แค่นี้เองค่ะเสร็จแล้วเห็นหรือเปล่าคะ เห็นไหมคะแค่นี้ก็เดินแล้วเป็นอันใช้ได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะขอบคุณมากค่ะ